สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อต่อดอกอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้เห็นลายก็น่ารักดี แต่ว่า ของบุผาเนี่ยก็มีแปลงจากแบบเขานิดนึงนะคะ ด้วยที่มันถักยากนิดนึงเนาะ ก็เลยเอาแบบของเรา แต่ว่าตรงดอกเนี่ยค่ะ ก็ประมาณว่าของนางแบบ แต่ว่าท่านผู้ชมจะถักตรงของเหมือนของเขาก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ของนางแบบตรงเนี้ย จุดตรงเนี้ย จุดที่เป็นตรงมุมเนี่ยค่ะ ตรงที่แต่งตรงเนี้ย ตรงที่ขอบมันเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยบุผาคือจะไม่ใช้เหมือนของนางแบบนะ ไม่ใช้เหมือนของนางแบบ แต่ว่าตัวดอก สองรอบเนี่ยค่ะ ก็จะเหมือนของเขา ทีนี้ก็ตัวนี้เห็นแล้วก็มันก็น่ารักดี เราไปใส่กับกระโปรงบานอย่างเงี้ยค่ะ เป็นกระโปรงบานนะ กระโปรงบานใส่ทำงานใส่อะไรก็ได้ ตัวนี้เป็นเสื้อแบบเอวลอยๆหน่อย แขนเลยข้อศอก บุปผาเห็นแบบ คือแบบเสื้อเขาน่ารักดีค่ะ เป็นแบบประมาณเรียบร้อย ไปงานแต่งได้เลย ถักสีขาวไปงานแต่ง ใส่ไปงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูสวยนะ ดูสวย แบบตัวเนี้ยค่ะ ด้วยแบบถักก็ไม่ได้ยากนะ แบบถักง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ไม่มีแพทเทิร์นนะคะ ไม่มีแพทเทิร์น คือได้แบบมาจากของแบบต่างประเทศ แต่ว่าตัวถักเนี่ยค่ะ บุผาก็จะมีแปลงแบบนิดนึงนะ แปลงแบบนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูตัวถักกันค่ะ บุผาจะถักเป็นลายดอกให้ดูเฉยๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้มาเข้าตัวให้ดูนะ ถ้าเข้าตัวอาจจะ ถ้าหลายท่านถักเป็นแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ หลายท่านที่ทำต่อดอกมันก็ไม่ได้ยากค่ะ ในการต่อตัวเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวลายถักกันค่ะ อันนี้บุผาใช้ไหมพรม mini cotton ของตานกกระยางถัก อันนี้นะคะ มันจะนิ่มนะคะ ตัว ของแบบเขาเนี่ยค่ะ เขาจะมีตัวที่เป็นมุมเนี่ยแบบนี้นะ แต่ของบุผาเนี่ยจะทำมุมให้ตัวนี้นะคะ เพื่อที่สะดวกในการต่อเนี่ยค่ะ ในการที่จะต่อดอก มันจะง่ายไม่ต้องเสียเวลา อันนี้นะคะ ออกมาบุผาว่าก็สวย ก็แปลงแบบเขานิดนึงค่ะ แปลงแบบ อันนี้เป็นไหมพรม mini cotton ของวีนัส เอ้ยไม่ใช่ของวีนัส <laughs> ของนกกระยาง เนี่ยค่ะ บุผาจะชอบใช้ไหมยี่ห้อนี้เป็นชีวิตจิตใจเลยก็ว่าได้ ด้วยไหมมันนิ่ม มันนิ่มนะคะ มันนิ่มแล้วใส่สบาย ถักก็สบายมือใส่ก็สบาย ตอนนี้นะคะ ม้วนละ 30 กว่าบาท เขาเรียก mini cotton นะคะ mini cotton ตานกกระยางนะคะ แต่ว่าสั่งเขาเนี่ยใช้ต้องสั่งทีละ 6 ม้วน สีละ 6 ม้วนนะคะ บุผาก็จะสั่งเขาประจำเนี่ยค่ะ แต่ว่าม้วนเล็กๆ แต่ว่ามันใส่ออกมาแล้วมันสบาย ใส่แล้วไหมถักแล้วสวยค่ะ พอรีดแล้วมันจะสวย แล้วทิ้งมีน้ำหนัก อันนี้เป็นไหม ไหมไอ้นี่นะไหมพรมนะคะไหมพรมเส้นเล็ก เข็มบุปผาใช้เข็มเบอร์3เบอร์4นะคะเบอร์3เบอร์4เข็มก็จนเก่าแล้วเนาะเบอร์3เบอร์4เดี๋ยวจะมาสอนทำลายกันค่ะ อันนี้ บุปผาทำลายให้ดูนะทำดอกให้ดู แต่ว่าไม่ได้เข้าตัวให้ดูนะคะ ใครจะจับไหมมันของบุปผาก็ได้นะบุปผาใช้จับไหมใช้แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เราถักได้ไวค่ะถักได้ไว เข็มใช้ฝั่งเบอร์3นะคะใช้ฝั่งเบอร์3นะ อันนี้ขึ้นต้นด้วยโซ่6นะคะโซ่6โซ่นะ ใช้6โซ่ แล้วทำหลักนะคะทำหลักอันนี้โซ่5ขึ้นต้นด้วย5โซ่นะคะ5โซ่ พันหัวเข็ม1ครั้งลงในห่วง ทั้งหมดในห่วงเนี่ยค่ะจะต้องได้12หลักนะคะทั้งหมดในห่วงต้องได้12หลัก ต้องได้12นะ เว้นระหว่างหลัก2โซ่ค่ะ2โซ่ ระหว่างหลัก2โซ่นะคะ ต้องได้12ค่ะ ถ้า12มันจะเป็น4มุมมันจะง่ายเวลาต่อ จะง่ายนะคะ2โซ่ ไหมมันจะแตกนิดนึงนะคะ ไหมมันก็จะแตกแต่ว่าไม่ต้องกังวลค่ะ เราถักได้ ถ้าเกี่ยวลำบากกลางคืนบางทีบุปผาก็ใช้ฝั่งเบอร์4เข็มนะคะระหว่างเบอร์3กับเบอร์4นะคะมันมาไม่หมด2โซ่นะคะเว้น2โซ่ พันหัวเข็ม1ครั้ง นะคะ ไปแบบไม่เร็วมากนะคะเพราะมีหลายท่านว่าบุปผาทำจะ ชินถักเร็วนิดนึงค่ะ วันนี้อากาศดีๆฝนตก ทั้งวันเลย <laughs> อากาศดีมาก เดี๋ยวเรานับก่อนนะคะให้ได้12 2 4 6 8 10อีกหลักหนึ่ง 12 หลักค่ะ 2 โซ่ นี่นะคะ รอบแรกจะอยู่อย่างนี้ ไอ้ที่เราไหมที่เศษไหมตะกี้ค่ะ มันก็จะทับไปเลย ไอ้ที่ไม่เรียบร้อยค่ะ มันก็จะทับไปก็จะมองไม่เห็น แล้วพอมาตรงนี้ เราเกี่ยวเข้ามานิดนึงนะคะ เกี่ยวเข้ามาให้มันมาอยู่ ในช่องนะ เพราะว่าถ้าเราขึ้นหลักเลยค่ะ มันจะอ้า มันจะไม่เป็น มันไม่เกาะกลุ่มสวย อันนี้นะคะ 3 โซ่ ขึ้นต้น 3 โซ่ พันหัวเข็ม 1 ครั้ง ดึง 2 จังหวะ อันนี้ดึง 2 จังหวะ อย่าเพิ่งรวบนะคะ อีกหลักหนึ่ง 3 หลักลงในห่วง ค่ะ แล้วก็รวบ 3 โซ่ค่ะ ถักวนไป วนรอบ รู้สึกไหมมันจะเกี่ยวมา ยากบุปผาเปลี่ยนเป็นเบอร์4นะคะ ถ้าเบอร์4เนี่ยไหมมันจะเกี่ยวไม่หลุด มันจะมาครบทุกเส้น แต่มันจะแตกนิดนึง นี่นะคะ เราก็ใช้ฝั่งเบอร์4ก็ได้นะคะ จะใช้ไหม mini cotton เนี่ยค่ะ เข็มเบอร์4มันเกี่ยวเราไม่ต้องระวัง ไหมมันจะมา เพราะว่าไหมเขาจะด้วยไหมเขานิ่มนะ มันจะแตกๆนิดนึง ใช้3หลักนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง ถักวนรอบ ลายนี้ไม่มีอะไรค่ะ ลายนี้ง่าย แต่ว่าทำเสื้อออกมาหลายตัวเนี่ย ลายนี้จะสวยค่ะ สีขาว ใส่ไปงานแต่งได้ จะทำเป็นเสื้อตัวเดียวใส่กับผ้าไทยก็ได้ หรือว่า จะทำเป็นชุด ได้หมดค่ะ ลายนี้นะ ได้หมด บุภาก็ถักไว้ก่อน เดี๋ยวก็ต้องสั่งใหม่เข้ามาเพิ่มอีก แต่ถ้าขายก็จะขายแพงหน่อยนะคะ ถ้าใช้ไหมของไอ้เนี้ย ไหมนกกระยางนะคะ เพราะราคามัน จะแพงกว่าไหมอื่นๆอยู่เนาะ แต่ว่าไหมมันจะนิ่มค่ะ แต่ถักได้ไวค่ะ อันนี้ไม่เปลืองแรง ถักได้ไว ก็ในการตั้งราคาขายอะค่ะ ก็ดูว่าเราใช้แรงงานเราเนี่ย ถักจริงๆเนี่ย เราใช้กี่วัน ในเสื้อแต่ละตัว คือแต่ละแบบเสื้อ ความยากง่ายมันต่างกันนะคะ ถ้าเราถักขายเนี่ยไปเอาลายที่มันยากมากเนี่ย มันก็เสียเวลาเสียแรงงานเราเยอะค่ะ คนจ้างก็เอ๊ะ ทำไมค่าแรงแพง เวลาเราตั้งขายราคาขายอย่างเงี้ยค่ะเราจะขายถูกมันลายถักยากใช่ไหมคะ มันก็จะ ลำบากใจนิดนึงในการตั้ง แต่ บุพาเน้นว่า เราทำไว้ใส่ดีกว่าค่ะ ทำไว้ใส่เนาะ เราไม่ต้องกังวล ที่จะไปขายมัน ของบุพานี่ถักไว้ใส่ค่ะ ใส่ไปทำงาน เดี๋ยวนี้ไม่ใส่เสื้อผ้าทั่วไปเลย จะเป็นเสื้อถักหมดเลย ใส่คะกันไป ไม่มีซ้ำค่ะ2 เดือนนี้ไม่ซ้ำเลยนะ <laughs> เพราะถักไว้เยอะมาก <laughs> ถักแล้วตัวเองใส่ได้ ก็มีบางอันใส่สวยบ้าง บางอันใส่ไม่สวยบ้าง ก็แล้วแต่นะ นะคะ ถักวนรอบไป มันถักสบายสบายมือนะคะ มันนิ่มอ่ะ ไหมมันนิ่มอ่ะ แล้วมันก็ลื่น ลื่นเข็มค่ะ ลื่นเข็มมันทำให้เราถักเนี่ย มันได้ไวนะ ไอ้ไหมเนี่ย ไหมนกกระยางเนี่ย บุภาเลยแบบชอบอ่ะ คือไปเอาไหมอื่นมานะ ก็ซื้อหลากหลายคะไป พอใส่ไปครั้งสองครั้งพอไปซักมันแข็งอะ แต่ว่าไหมนี้มันไหมนกกระยางเนี่ย มันนิ่มมือไง มันใส่สบาย โฆษณาให้น้องเขาไปด้วยเลย ก็มีหลายท่านนะคะ มาขอเบอร์โทร <laughs> เพื่อสั่ง เหมือนไม่รู้จะสั่งจากที่ไหน ก็บุภามีเบอร์เขาอยู่ค่ะ ก็ทักมาแล้วกัน นี่นะคะ พอได้รอบนี้ เนี่ย ก็สวยนะ แล้วอีกรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายนะคะ บุภาทำมุม เล่นทำมุมนิดนึงตรงนี้นะคะ พอของเขาเนี่ย เขาจะทำมุม อันนี้บุภาใช้3โซ่นะคะ 3โซ่ปักมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงมุมที่เราจะต่อใช้6 ใช้6โซ่นะคะ พอเวลาต่อกันนะ มันก็จะมีลูกเล่นนิดนึง มันก็จะสวยตรงมุมตรงนี้ค่ะ พอต่อกัน4มุมนะ มันก็จะสวยเนี่ยค่ะ ให้มันเป็นลักษณะนี้ แล้วก็อันนี้โซ่5โซ่นะคะ 5โซ่ แล้วก็5โซ่ นะคะ แล้วก็ ตรงนี้มาแล้วก็ทำมุมให้ได้3ห่วงนะ เว้นกัน3ห่วง ตรงนี้มาก็3โซ่ นะคะ เกี่ยวแบบนี้ แล้วก็4 5 6 6นะคะ แล้วก็3อันนี้บุภาจะทำไม่ครบดอกนะทำไม่ครบดอกจนรอบนะเดี๋ยวบุภาจะต่อให้ดู2รอบสองข้างนะคะ เคย มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าทำไมถึงทำไม่ครบดอก คือเราก็ถักมุมไปอย่างเงี้ยค่ะจนชนจน4มุม เราถักไปอย่างนี้นะ แต่ทีนี้ว่ามันถ้าเราจะต่อเนี่ยค่ะพอเราจะต่อใช่ไหมคะเราก็เหลือไว้2มุมอย่างเงี้ยเราถักมาแล้ว2มุมทีนี้เราจะต่อตรงนี้2มุมใช่ไหมคะเราก็จะต่อตรงนี้เลย เวลาท่านผู้ชมถักกันเนี่ยค่ะเราก็ถักต่อให้มันจนครบดอกแรกอะค่ะดอกแรกเนี่ยมันต้องครบ4มุมใช่ไหมคะ พอดอกที่2ที่3เนี่ยเราจะไปต่อเนี่ยเราก็ต้องมาตรงเนี้ย อันนี้เราจะต่อนะคะ จะต่อมุมนะ อันนี้3ก่อน ตรงนี้มัน6โซ่ใช่ไหมคะเราก็3โซ่ต่อมุม นี่นะคะ เกี่ยวตรงนี้3โซ่ ถ้าน้องมาใหม่อย่างเงี้ยค่ะในการต่อเนี่ยเราจะต้องทำอย่างนี้นะคะ ถักมุม หนึ่งแล้วก็ต่อหรือจะต่อก่อนแล้วก็ถักต่อให้จนรอบให้เสร็จก็ได้แล้วก็ตรงนี้2โซ่นะคะ2โซ่ เกี่ยว ตรงนี้ แต่ดอกแรกเนี่ยที่เราเริ่มเนี่ยค่ะจะต้องให้ครบ4มุมดอกแรกนะสำหรับน้องที่มาใหม่ แต่เดี๋ยวนี้มีคลิปสอนเยอะค่ะหลายเจ้าค่ะสอนถักนะเข้าแขนเข้าคอทำทุกอย่าง มีหลายท่านสอนอยู่ทีนี้บุภาว่าแบบเสื้อเนี่ยค่ะที่เราจะถักเนี่ยมันบางทีเราหาแบบสวยๆยากไง บ้านเราตามหนังสือมันเฉยๆอ่ะหนังสืออ่ะมันเชย ทีนี้บุภาเห็นแบบของต่างประเทศนะคะมันน่าถัก แบบเขาสวยนี่นะคะดูตามมือไปนะ ทีละสองทีละสองเนี่ยค่ะนี่นะ แล้วก็พอมาตรงนี้ ก็มาชนนี้ แล้วเราก็ทำมุม3ตรงนี้นะเพื่อให้มันดูแบบ หวานๆขึ้นมา อันนี้3พอมันชนกัน4ดอกเนี่ยค่ะมันจะ ดูสวยหน่อย คือตามของนางแบบเขามันจะยุ่งยากตรงต่อค่ะ บุภาก็เลยเอาแบบนี้ที่มันจะง่ายเรา คือเอาง่ายเราแล้วก็สวยด้วย นี่นะคะ แล้วก็5โซ่ แล้วก็ถัก จนมันชน เวลาถักต้องถักให้มันเสร็จจนชนไอ้นี่มันนะคะชนรอบมันนะ เราถึงจะตัดใหม่นะคะ นะคะ นี่ชนรอบมัน ตรงที่รอยต่อนะคะมันก็จะพอมันสี่มุมเนี่ยค่ะมันก็จะดูสวยอยู่นะ บุภาว่านะมันน่าจะโอเคอยู่นะ อันนี้มาจากไหน นะคะแล้วเราก็ตัดใหม่ ลืมดูกล้องเลยอ่ะ ไม่แน่ใจ ตอนถัก มัวแต่ดูมือ ลูกกล้องจับได้หรือเปล่า อันนี้เราก็ซ่อนไปตรงไหนก็ได้ค่ะเอาที่สะดวกใจเกี่ยวไป ซ่อนเงื่อนมันเนี่ยค่ะ นี่นะคะ พอเราจะต่ออีกสองมุมเราก็มาต่ออย่างนี้ค่ะต่อทีละมุมแต่บุภาเน้นว่าจะต้องทำให้ ทำรอบคอไปก่อนค่ะ ทำรอบคอตรงคอไปก่อนนะ แต่อันนี้มันเป็นลายสี่เหลี่ยมค่ะเราจะทำเหมือนเสื้อคอกระเช้าไปก็ได้ คอสี่เหลี่ยมเนี่ยนะ แต่คอของนางแบบเขาเนี่ยเขาปาดเยอะนะคะตรงคอ ตรงบ่าเนี่ยค่ะ ตรงขึ้นบ่าเนี่ยประมาณดอกหนึ่งแต่ว่าบ่าตรงสายตรงเนี้ยคือประมาณว่า สายตรงนี้น่าจะเป็นตัวซับในค่ะตัวซับในสายเสื้อซับในอ่ะ ไหล่มันจะตก ตัวเนี้ยเสื้อจะไหล่ตกนิดนึงนะคะ ต้องทำประมาณว่าถ้าคอปาดก็ปาดเยอะเลยค่ะปาดเยอะสังเกตไหมคะตรงคอเนี่ยเขาไม่เก็บนะเขาไม่เก็บ แต่งมุมเนี่ยค่ะตรงชายเนี่ย คือทำเหมือนที่บุภาทำตัวดอกมันตะเกียตัวที่ตรงมุมอะค่ะเนี่ยตรงที่มุมเนี่ยค่ะ เนี่ยทำเหมือนกันแต่ว่าวิธีต่อของเขาเนี่ยค่ะเขามาต่อตรงนี้แต่ทีนี้ว่าท่านผู้ชมจะเอาแบบอย่างนี้ก็ได้ ก็คือถักไปแล้วก็ต่ออีตรงนี้ไป ทีนี้บุภาดูแล้วมันวุ่นวายมันเสียเวลาก็เลยเอาแบบที่ตัวเองถนัดอ่ะเอาแบบที่ตัวเองถนัด ก็ลายนี้ก็ถือว่าก็โอเคอยู่นะคะแล้วใช้ดอกไม่เยอะนะจากคอลงมา1 2 3 4 5 6 ดอกเองค่ะ ก็น่าจะเป็นไหมประมาณไหมพรมเนี่ยบุภาว่านะ ประมาณไหมพรมอันนี้ใช้ไหม summer ได้ค่ะไหม summer ก็สวยค่ะ ถักแต่ว่าคนสายตาดีๆได้แต่ของบุภาเนี่ยก็คือใช้ไหมพรมจะโอเคที่สุดแล้ว เนี่ยค่ะลองทำกันดูเนาะตัวนี้ก็เดี๋ยวต้องสั่งไหมสีขาวมาเพิ่ม ก็เดี๋ยวจะทำเหมือนกันค่ะทำเหมือนกันแต่แขนมัน ก็โอเคอยู่นะบุภาว่านะ แขนกำลังดีค่ะ แขนสไตล์แขนประมาณนี้ที่บุภาชอบบุภาจะชอบแขนประมาณนี้ค่ะ ก็สวยคือเป็นอันนี้ใส่กับกระโปรงพองๆหน่อยนะสำหรับคนที่หุ่นดีๆหน่อยสวยๆหน่อยสาวๆกระโปรงพองๆนี่เขาเหมือนใส่ไปงานแต่ง สีขาว ก็ลองถักกันดูค่ะเผื่อหลากหลายแบบไว้นะเผื่อหลายท่านเป็นแนวทางในการถัก หลากหลายแบบว่าเรามีแบบเราอาจจะชอบลายดอกแบบอื่นเราเอามาทำแบบเสื้อแบบนี้ซิแขนแบบนี้ซิว่าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งเนาะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ